เห็ดเผิ่งหยังล่ะสาวก้อยนี่
เดี๋ยวเด้อจ้ะ โอ้ย เห็ดผึ้งหมากหว้าจ้า
โอ้ ดอกงามตัวละเนาะ
แต่ว่าดอกเพิ่นใหญ่แฮงเนาะ
ดอกแฝดพี่น้อง อันนี้เป็นเห็ดผึ้งเหลืองบ่สาวก้อย
จ้า
อู้ยเนาะ ขาเพิ่นครับ
ป๊าดพี่น้อง
อู้ย
แต่ว่าเห็นดอกเดียวจ้ะ แต่ว่า
มันกำปั้นเด็กน้อยเนาะ
โอ้ ถ้าเพิ่นใหญ่กว่านี้เนาะบ่าวนัด
คือสิงามคักครับ
ป๊าด ใหญ่ขนาดเลยจ้า
เผิ้งเลือด เผิ้งขาลายครับ
ป๊าดพี่น้อง
หรือเผิ้งเหมือนแอเนาะ
จ้า
ดอกสมบูรณ์แฮงพี่น้อง
ดอกเพิ่น
จั่งใดคือมีดอกเดียวเนาะ จุ่มหนึ่งพี่น้อง
โอ้ย
กำลังเป็นจุ่มงามๆเลยครับ
นี่จ้ะ
สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง ลุงป้าน้าอา พ่อใหญ่แม่ใหญ่ และ FC เก่า FC ใหม่ ผู้เข้ามาชมทั่วโลกนำครับ มื้อนี้ก็มาพบพ้อกันกับบ่าวนัดกับสาวก้อยคือเก่าครับมื้อนี้
สวัสดีจ้า สวัสดีพ่อแม่พี่น้องที่เข้ามาติดตามรับชมจ้า สวัสดีในเช้าวันที่ 6 เมษายน ปี พ.ศ. 65 จ้า พาพ่อแม่พี่น้องเดินทางเข้าป่าหาเห็ดคือเก่าจ้า มาลุ้นเบิ่งจ้าว่าสิได้เห็ดหยังแหน่
มื้อนี้ก็มาทางเก่าล่ะพี่น้อง ทางภูพระลานสูงนาจะรวยพี้ล่ะครับ มื้อนี้เอามาสองตาครับพี่น้อง ลุ้นเบิ่งครับว่าสิหมานคือเมื่อวานบ่ บรรยากาศป่าในตอนเช้าๆพี่น้อง ก็หาเบิ่งหม่องเพิ่นโล่งๆแหน่ครับ เห็ดเพิ่นสิออก ฮกแฮงหลายก็บ่มีพี่น้อง ลุ้นกันเบิ่งครับมื้อนี้ ดอกแรกแหกหมานครับพี่น้อง
หลังเขียวจ้า
หลังเขียวสองดอกครับ
ใส่บ่าวนัดดอก
นี่ดอกเทิง เห็นบ่ใบตองปก
เสียงรถพี่น้องเพิ่นมา
มื้อนี้พี่น้องมาหลายเนาะมื้อนี้
จ้า
แดงหลังแตกดอกงามๆพี่น้อง
ดอกแรกคือกันจ้า
เห็ดเผิ้งหยังล่ะสาวก้อยนี่
เดี๋ยวเด้อจ้ะ โอ้ย เห็ดผึ้งหมากหว้าจ้า
โอ้ ดอกงามตัวละเนาะ
แต่ว่าดอกเพิ่นใหญ่แฮงเนาะ
ดอกแฝดพี่น้อง อันนี้ดอกน้อยเพิ่นครับ
สามดอกจ้าในนี่
แดงหลังแตกครับ
จุ่มงามๆเลยจ้า
ลุ้นกันเบิ่งครับมื้อนี้ว่าสิหมานคือเมื่อวานบ่เนาะ
จ้า
มื้อนี้พี่น้องเพิ่นก็มาหลายครับมื้อนี้
ดอกหนึ่งจ้ะ จีหน่อยเพิ่นก็มีจ้ะ อู้ดอกงามแฮะ เพิ่นยังสนใบตองอยู่จ้ะ
ดอกกำลังงามอีกแล้วครับ
ดอกงามแฮงจ้าอู้ขาเพิ่นพี่น้อง สมบูรณ์ขนาดเลยจ้ะ
อยู่ทางหลังสาวก้อยอีก2ดอกครับ
งามแฮงจ้ะพี่น้อง ดอกซ้ำพอดีเลยเนาะ
นี่ครับพี่น้องเฮ็ดเฮาหามากำลังได้วัง10กว่าดอกเนาะ
จ้า
ลุ้นกันเบิ่งครับพี่น้องมื้อนี้ ดอกสมบูรณ์แห่งเนาะสาวก้อย
สมบูรณ์ขนาดเลยจ้ะ โอ้ขาเพิ่นพี่น้อง ดอกเพิ่น เกือบเนี่ยบ่เห็นจ้ะ ที่นี่สองดอกจ้ะ ขาเพิ่นพี่น้อง
ขายาวแห่งเนาะ ดอกหน่อยเพิ่นสาวก้อยเห็นบ่
นี่จ้ะ งามขนาดเนาะ
เมื่อวานก็มาได้เนาะหากบ่เห็นครับ สงสัยเพิ่นสนตองพี่น้อง
อยู่นี่อีกจ้า
อยู่พี่น้องดอกนึงครับ
นี่บอกกัน หลายดอกตัวนี้พี่น้อง
หลายดอกอยู่บ่
หลายดอกพี่จ้า
เบิ่งบ่คักบ่เห็นเนาะ
สีเพิ่นคือจัง ใบใหม่นี่ล่ะจ้ะ สามดอกจ้ะ
ออกก็บ่ห่างกันแห้งปานใดเนาะ
น่าจะเป็นหมู่เดียวกันล่ะจ้ะ ว่าเพิ่นอยู่บ่ไกลกันเนาะ สองดอกงามๆเลยจ้ะ ป้าดขาเพิ่น ขาเป็นขาเลยจ้ะ ดอกงามแฮะ อยู่นี่อีกดอกนึงจ้ะ กำลังจูมคือกัน ดอกจุ่มๆอีกแล้วจ้ะ แต่นี่ขาเพิ่นสั่นเนาะ เห็ดหน้าหวานจ้ะ
เห็ดหน้าหวานเนาะ
จุ่มเพิ่น
จูมงามอยู่ครับ มีดอกเดียว
เพิ่นอยู่ ในป่าจ้ะ
หม่องเก่าเฮาเก็บเมื่อวานล่ะพี่น้องแถวข้างรถเนาะ
จ้า
ดอกเฮาบ่เห็นเมื่อวานครับ ทางในก็มีพี่น้อง
ขาเพิ่นจ้ะพี่น้อง
อันนี้เป็นเห็ดผึ้งเหลืองบ่ซอกกอย
จ้า
อุ้ยเนาะขาเพิ่นครับ
ป้าดพี่น้อง
อุ้ย
แต่ว่าเห็นดอกเดียวจ้ะ แต่ว่าขานี่
มันกำปั้นเด็กหน่อยเนาะ
โอ้ถ้าเพิ่นใหญ่กว่านี้เนาะบ่าวนัด
คือสีงามครับครับ
ป้าดใหญ่ขนาดเลยจ้า
ออกดอกเดียวเนาะ
จ้า
ผึ้งเลือดผึ้งขาลายครับ
ป้าดพี่น้อง
หรือผึ้งเหมือนแอร์เนาะ
จ้า
ดอกสมบูรณ์แห่งพี่น้อง
ดอกเพิ่นโอ้
จังใดคือมีดอกเดียวเนาะ
สามดอกจ้าในนี่ ดอกกำลังงามเลยจ้า เพิ่นคือมาขาแนวนี้เนาะ
ข้าหักไหม
ค่ะเครือน้ำอย่างดีจ้ะ
หน้าหวานดอกนึงครับ
แข็งแข็งเนาะ
มื้อนี้บ่ค่อยเห็นเห็ดดินปานใดเนาะ
จ้า ผึ้งแดงจ้า ดอกงามๆเลย อีกดอกหนึงจ้า ดอกกำลังงามเลย กำลังงามเนาะ พี่จ้า เพิ่นสนใบตองจ้ะ แนมบ่คักก็สิบ่เห็น พี่จ้า
ครับทั้งหน้าอีกครับ สองดอกคุณเจ้าเนาะ
ดอกน้อยกับดอกใหญ่จ้ะ รุ่นนี้ พอดีเลยจ้ะ
กำลังงามเนาะรุ่นนี้
จ้า ดอกหนึ่งจ้ะ พี่บ่าวนัดดอกหนึ่ง
หมู่นี้หมู่ใหญ่อยู่เนาะ
จ้า
เกือบพอ10ดอกอยู่ครับหมู่นี้
ดอกงามอยู่จ้ะ นี่ก็หมู่เดียวกันจ้ะพี่น้อง
แดงงามแห่งนอสกอย
โอ้ยข้างในพี่บ่าวนัดอีกดอกหนึ่ง
นี่ล่ะ
ดอกนี้ดอกงามของพี่บ่าวนัดคุณน่ะ ป้าดขาพี่น้อง นี่จ้ะ พี่น้อง ดอกนี่
หมู่เดียวกันแล้วเนาะ
จ้า
ยับลงมาทางใต้หน่อยนึงพี่น้อง
ดอกพอดีงามเลยจ้า
ออกในป่าครับอันนี้ บางหันอยู่ในทางคนยางเนาะ
จ้า จ้า
ออกหมู่ใหญ่อยู่ตัวละเนาะ
หมูใหญ่อยู่จ้า
นี่ครับดอกนึง
พี่จ้าพี่น้อง
อันนี้ซอกกอยขางมือ
งามแฮงเนาะ ผึ้งหมกว่าจ้า
แกงแสบคือกันเนาะเห็ดเผิงอันนี้
หวานจ้า
จังได้คือมีดอกเดียวเนาะ อันนี้เผิงเขาหน่อยเนาะ
ผึ้งเขาน้อยจ้า มีบ้านนาดอกนึง
ออกไต่คอนเนาะ
ตัวนี้เห็ด
อันนี้เผิงหวายครับ เมื่อวานไปแกงซีมเบิ่งแล้วพี่น้อง ขมหน่อยๆเนาะ
จ้า
ก็แซ่บอยู่พี่น้องคนกินขมก็ว่าแซ่บอยู่ครับ
นี่จ้า นี่จ้า
ขมคือหวายนี่เนาะ
จ้า
ขมหน่อยๆพี่น้องขมบ่แห้งปานใดหรอกครับ
หมอเขาเก็บมื้อวานเนาะ
เก็บเมื่อวานนะพี่น้องจี้หน่อยเพิ่นก็ยังหลายอยู่เนาะ
หลายอยู่จ้า
ปอกไว้ถ้าเก็บรอบหน้าอีกครับ
ดอกงามแฮงจ้าพี่น้อง
มีดอกเดียวเนาะ
มีดอกเดียวนี่บ่ มีแต่ดอกงามๆเลยจ้ะ ขาเพิ่นพี่น้อง จะเกาะอยู่
ขาสั่นๆเนาะ
จ้า
มาพ้ออยู่นี่อีกหมู่หนึงพี่น้อง หลายดอกอยู่เนาะ
หลายดอกอยู่จ้า
ดอกก็กำลังงามพี่น้อง
มีแต่กำลังงามเลย
พอดีแกงครับซ้ำนี่
กึดๆเลยเนาะ
ดอกใหญ่เพิ่นก็กำลังงามเนาะซ้ำนั่นเนาะ
จ้า ซ้ำนี่พอดีเลยจ้ะพี่น้อง
เก็บก็ได้ไวเนาะดอกใหญ่ๆ
จ้า
เห็นแต่แดงๆพุ่นพี่น้องใบตองบางเพิ่นเนาะ นี่อีกดอกหนึงซอกกอย แม่นบอกใบตองปกเห็นแดงแดงพูนทางหน้า พูนมองเฮ็ดอันพี่เบื่อออกนะ เห็นแดงแดง
พี่น้องเพิ่นเหยียบบ้านที่บ้านนะ
โอ้หมุนเบิดเลยเนาะ
นี่จ้ะ
เห็ดเผิ่งหยังสะก้อย
เห็ดผึ้งเหลืองจ้ะพี่น้อง นี่จ้าดอกหนึ่ง
นี่ จูมหน่อยเพิ่นครับ
งามเนาะ
เพิ่นสิใหญ่อีกอยู่ได้อนี่เนาะ
จ้า
หน้าหวานสามดอกงามๆอีกแล้วพี่น้อง
มีแต่ดอกงามๆเลยจ้ะจุ่มหน่อยเพิ่นเบาๆนะ
ดอกหน่อยเพิ่นนะ มื้อนี้ยังเห็นดอกบานอยู่เนาะเห็ดเผิ่ง
จ้า
เห็ดดินก็ดอกแข็งอยู่พี่น้อง อันนี้สิเป็นตาเห็ดดินครับ
ตาเห็ดผึ้ง
อันนี้ตาเห็ดเผิ่งพี่น้อง กำลังได้เลยกลนตามาหลายเติบเลยแล้วครับ ลุ้นกันเบิ่งครับวันนี้ว่าสิได้เต็มตาบ่พี่น้อง ดอกกำลังงามครับซ้ำนี่
พอดีงามเลยจ้ะ
หมากแดงๆนี่เป็นหมากแงวเด้อพี่น้องหมากแงวกำลังสุกเนาะ
นี่จ้ะ จ้า เธอแหลกว่าแต่หมักแนวจ้ะแนมเห็นหมักแนวก่อน พี่จ้าดอกเพิ่นกำลังงามเลยจ้ะ อยู่นี่อีกจ้ะ แต่ว่าดอกเพิ่นบ่สมบูรณ์แฮงเนาะ
ขาเรียวๆเนาะ
จ้า
ดอกมันคือสิบ่ใหญ่เนาะ
เพิ่นอัน เป็นอีหยังก่อน
เป็นแบบขึ้นเชื้อราเนาะ
จ้า สองดอกจ้ะพี่น้อง แดงขนาดเลยจ้ะ จูมงามแห่งจ้ะพี่น้อง สมบูรณ์ดีขนาดเลยจ้ะ นี่อีกจ้ะ ขาเพิ่นสั่นแฮง สี่ดอกจ้ะ
ลงไปลงมาคือจังเฮ็ดบดดินนี่เนาะ
จ้า
หลังก็แตกๆลายๆคือกันครับ
หลังเพิ่นแตกจ้ะ จังว่าเอิ้นเห็ดผึ้งแดงหลังแตกเนาะแต่ว่าสิบ่คือผืนเพิ่นเด้อจ้ะ เห็ดบนดินเพิ่นจะเป็นเส้นเป็นเส้นจ้ะ ดอกนี้คืองามแท้จ้ะพี่น้อง
หมู่เดียวกันเนาะ
จ้ะ ขาเป็นขาเลยจ้ะ
รุ่นนี้กำลังงามเนาะซอกอย
แม่นจ้ากำลังพอดีงามเลยจ้ะ ขนาดแต่รุ่นนี้เบิดจ้ะ
ดอกกำลังงามครับซ้ำนี่
ดอกเพิ่น
บ่น้อยบ่ใหญ่เนาะใหญ่แห้งกว่านี้ก็ สิบ่งามพี่น้อง
จ้า
รุ่นซ้ำนี่แหละครับพอดีงาม
พี่น้องอีกดอกนึง
ใช่ละ
ดอกบานเพิ่นจ้า คือบานผักจ้ะ
นี่ที่ละพี่น้องขันดอกบานเพิ่นเนาะ อุ้ย
เพิ่นยังบ่ทันเฒ่าปานใดเด้อจ้ะ
อู้ผุนเจ้ากอยดอกนุ่มเพิ่นผุน
นั่นล่ะ
แดงๆผุนทั้งหน้า
ใส่ตานี่เนาะ หาทางเข้าก่อนบ่าวเนาะ
ดอกงามตัวละเนาะเจ้ากอย
งามขนาดเลยจ้ะ
มีลูกน้อยนำครับ
โอ้ยขาเพิ่นจ้ะพี่น้อง
อันดอกหนึ่งแม่นบ่เจ้ากอย เห็นแต่ดอกนะ
โอ้นั่นสองดอกบ่าวนัดสองดอก เพิ่นอยู่เป็นแฝดกันบ้าง
แนมเห็นแต่หลังเพิ่นแดงๆครับ
จ้าดอกหนึ่ง นี่จ้า
โอ้ ออกหมู่ใหญ่ตัวเนาะ
จ้า
หลายดอกอยู่ครับ
อยู่นี่อีกสองดอกจ้า
ออกไกลกันอยู่เนาะ
จ้า
ต้องย่างวนหาเบิ่งพี่น้อง เพิ่นบ่ได้ออกติดกันเลยเนาะ
จ้า
อยู่นี่จุ่มหนึ่งพี่น้อง อันนี้ก็เห็ดผึ้งแดงได้พี่น้อง
เพิ่นถึกแดดแห้งจ้ะ
หากเพิ่นตากแดดเนาะ
จ้า
ออกในหมองเป็นแปลนเลยพี่น้อง สีจนสีดเบิดเนาะ
เพิ่นเปื้อนดินแน่เนาะ นี่จ้ะเพิ่นบ่ถึกแดดเพราะว่าสาวกอยอัน เอาใบไม้ออกเนาะ
นี่เพิ่นใบตองปกเพิ่นพี่น้อง ดอกยังงามอยู่เนาะ
งามขนาดเลยจ้ะ
อู้จีหน่อยเพิ่นสะกอยทั้งลุม
จีหน่อยเพิ่นก็มีตัวนี้เนาะ
ปกไว้เด้อ เดี๋ยวเพิ่นถึกแดดเดี๋ยวเพิ่นสิยุบไปเลยเด้อ
หลายจีอยู่เนาะ ผึ้งแดงจ้าพี่น้อง เพิ่นถึกแดดเพิ่นสิเป็นสีนี้เนาะ
ตากแดดเทิงหลายพี่น้อง สีสีดเบิดเนาะ
สีเพิ่นจ้ะ แต่ว่าเป็นผึ้งแดงชนิดเดียวกันเนาะบ่าวนะ
เป็นแดงทั้งแตกคือกันครับ
มาเอาสีสดๆจ้าบัดนี้
อันนี้เพิ่นบ่ถึกแดดครับ
เพิ่นสนใบตองเด้อจ้ะ
ดอกกำลังงามเนาะ
โอ้ยงามขนาดเลยจ้ะ
บ่น้อยบ่ใหญ่ครับ
อยู่นี่อีกดอกหนึ่งจ้ะ
นี่กลายเป็นสีส้มแล้วเนาะ
ดอกเพิ่นสมบูรณ์งามทั้งเนาะ
อยู่นี่อีกพี่น้อง
แปลนทั้งเลยจ้ะ
ในหมองรถเขาไถเนาะ
จ้า
ข้างในก็มีได้สักก่อย เอาก้อนดินออกเบิ่งทีละ
แม่นบ่ โอ้ ของเพิ่นเกิดพี่น้อง แปลนอีหลีจ้ะ
ผลอีกสองดอกครับ เป็นหมองรถเขาไถเนาะ
จ้า นี่ดอกสมบูรณ์ขนาดเนาะ
ซ้ำมาพรวนดินไว้เนาะ
จ้ะ
ดอกเพิ่นสมบูรณ์บัดนี้ครับ ออกก็ง่ายแล้วเนาะ
เป็นดอกนึงแล้วนะ แดงๆเลย เพิ่นดอกใหญ่ก็สิตะปุอยู่นะ
อุ้ยเนาะสกอย
ปาดพี่น้อง
ดอกสมบูรณ์แห้งพี่น้องดอกนี้
ขาเพิ่น ดอกเป็นดอกขาเป็นขาเลยจ้ะ
ผลครับดอกหนึ่ง
ดอกหนึ่ง สมบูรณ์ขนาดจ้ะ
วันนี้สิให้เบิ่งดอกใหญ่เพิ่นครับ ผลพี่น้องทั้งหน้าเพิ่นครับ เห็ดตุกปุกอยู่เนาะสองดอกครับ อู้หลังเพิ่นเนาะ
มาเอาดอกงามๆเพิ่นจ้ะบัดนี้ปาดพี่น้อง
ดอกกำลังงามเลยครับ
สมบูรณ์ยังจ้ะพอดีเลยได้จ้ะรุ่นนี้
เถิงตาเฮาแล้วพี่น้องบัดนี้
มีแต่จุ่มๆจ้ะ
มื้อนี้คัดมีแต่จุ่มๆเนาะ
จ้า
อันนี้เป็นดอกบานเพิ่นพี่น้องดอกบานกับเห็ดดินครับ
จุ่มงามๆจ้ะ ดอกน้อยเพิ่น งามแห่งจ้ะ ขาเพิ่นเฮ็ดตุกปุกอีกแล้วจ้ะ
หน้าคนนี้ครับสองดอกพี่น้อง มีจีหน่อยเพิ่นอยู่เนาะ
มีอยู่จ้ะ
ทางในเพิ่นครับไต่ค้อนใหม่เพิ่นครับ จีหน่อยเพิ่นก็จงไว้หันละเนาะซอกอย
จ้า
เอาไว้เก็บรอบหน้าครับ
เนาะ
สองดอกครับอยู่นี่ ดอกหน่อยเพิ่นก็หลายอยู่เนาะ
อู้ดอกหน่อยเพิ่นหลายจ้าในนี่ ปกไว้จ้า
ปกไว้ถ้าเก็บรอบหน้าครับ
กลมกลืนไปเลยจ้ากับใบใหม่
ออกในห่มมันนี่เนาะห่มหวา
จ้า จ้า
นี่ซอกอยย่างกาย
บ่เห็นจ้าดอกนี่ แดงปานนี่ก็บ่เห็นเด้อจ้า จุ่มงามๆเลยจ้า
มื้อนี้เห็นแต่จูมเนาะ
ที่จะจูมจ้ะ มื้อนี้ที่ว่าค่อย
ใช้เมื่อวานเก็บเอาดอกบานไปเบิดครับ
เก็บแบบ
มื้อนี้เหลือแต่จูมงามๆพี่น้อง
โอ้ยดอกนี้พี่น้อง ปาด
อุ้ยเนาะ
ยังจูมยังงามอยู่จ้ะ อีกดอกนึงจ้ะ อุ้ย
ดอกสมบูรณ์อีกแล้วพี่น้อง
ดอกงามแห่งจ้ะโอ้เป็นตอนซ้อนเลยพี่น้อง แกงแสบขนาดเด้อจ้ะ นี่จ้ะ หลายดอกก็มีบ่าวนัด
แนมเห็นดอกเดียวเท่านี้ เห็นแต่แดงๆ
มา
3-4ดอกอยู่เนาะ บ่าวนัดก็บ่ฮู้ฮ่มดอกพี่น้องหักย่างหาไปทั่วเนาะ
จ้า
ย่างรอหาเอาครับ ย่างไปถือกหมองเพิ่นก็พอได้เก็บอยู่พี่น้อง เห็นดอกหนึ่งก็ย่างวนหาเนาะ
จ้า
ผู้ทางนี้บ่าวนัดก็บ่ฮู้ป่าครับ
พี่น้อง ขาเพิ่น
ขาใหญ่สมบูรณ์แฮงเนาะ
พี่จ้ะ จีเพิ่นก็มีคือกันเด้อจ้ะ จีหน่อยเพิ่นปกไว้เนาะ ดอกใหญ่ๆงามๆอีกแล้วจ้ะ
ดอกงามๆอีกเลยพี่น้อง สองดอกครับ
ดอกนี้เครือทับเพิ่นไว้จ้ะ เป็นหมู่เดียวกันเด้อจ้ะเห็ดนี่
หมู่นี่ขาสมบูรณ์เนาะ ดอกสมบูรณ์ครับ
จ้า
ขาใหญ่ขาอ้วน สามดอกงามๆครับ
ตัวนี้อีกสามดอกเลยจ้ะพี่น้อง ขาเป็นขาเลยจ้า ป๊าด ดอกนี้พี่น้อง งามขนาดจ้า ดอกงามแฮงจ้ะพี่น้อง
หมู่เก่าที่เฮาเก็บแถวรอรถเมื่อวานเนาะ
จ้า ปั่นเก็บบ่เบิดคือเก่าเนาะบ่าวนัด ดอกต้นใหม่ๆ
ดอกเฮาบ่เห็นเมื่อวานเนาะ
งามขนาดจ้ะ พี่จ้ะ
เสียงพี่น้องเพิ่นหาลายอวยมากแล้วบ่
พี่จ้ะ
ผมครับ ทางในผมครับ ดอกหนึ่ง
หลายเติบจ้ะหมู่นี่
เก็บเมื่อวานนี่ก็หลายดอกพี่น้อง
จ้า แมงกัดเพิ่นจ้ะ
เก็บจูมแล้วเก็บบานพี่น้องบัดนี้
จ้า
สามดอกแฝดเลยเนาะ
สี่ดอก
สี่ดอกบ่ ยังเฒ่าแฮงปานใดเนาะ
จ้า แกงได้อยู่จ้ะ แต่เพิ่นถืกจับเพิ่นสิซ้ำจ้ะ
ท้องพื้นท้องซ้ำๆ คือจั่งเห็ดนั่นน่ะเนาะ แดงขาโกนเนาะ
แดงขามเนาะ
แดงขาม เบิดบ่สาวก้อย
จ้า
เอาละครับพี่น้องก็ได้เวลาเดินทางกลับบ้านก่อนครับวันนี้ มาสรุปยอดสรุปผลงานกับสาวก้อยครับมื้อนี้ว่าเฮาหมานส่ำใดเนาะ
นี่จ้าผลงานของเฮา ข้างหลังสิเป็นเห็ดผึ้งแดงจ้าเกือบเต็มตาอยู่จ้ามื้อนี้ จะมีแต่ดอกจูมเด้อจ้าตานี่ก็ถือว่าหมานอยู่จ้า ส่วนตานี่สิเป็นเห็ดนาหวานแล้วก็เห็ดผึ้งแดงดอกบานเพิ่นจ้า เกือบเต็มตาคือกันจ้า มื้อนี้ก็ถือว่าหมานอยู่จ้า เอาละจ้าพ่อแม่พี่น้องท่านใดชื่นชอบมากคลิปนี้ก็อย่าลืมไปซอยกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อที่สิบ่พลาดคลิปใหม่ๆจากบ่าวนัดกับสาวก้อยเด้อจ้า พิกัดมื้อนี้กะภูพระลานสูงอำเภอนาจะหลวยจังหวัดอุบลจ้าคลิปนี้เป็นคลิปของวันที่6 เมษายนปีพ.ศ. 65จ้ามื้อหน้าคลิปหน้าพ้อกันใหม่จ้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีจ้า
เอาละครับพ่อแม่พี่น้อง คลิปนี้ก็สิได้จบคลิปไปเพียงส่ำนี้แล้วครับมื้อหน้าคลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอาพ่อใหญ่แม่ใหญ่ครับ เดินทางกลับบ้านครับวันนี้